แล้วนี่คือต้องมาทำอะไรกันตรงนี้
ทำความดีสิ
อุ้ย
อ๋อแต่ประเด็นคือ ตอนที่เราไปเดิน
ใช่
ที่ถ้ำนกนางแอ่นน่ะ
ครับ
เออ
เรามีทีมงานบาดเจ็บ
นิดนึง
อ๋อ
ไปรับโดน แทนที่เขาจะใช้มือรับน่ะ เขาเอาหัวรับแล้วมันปั่นหัว
ไม่ใช่ นี่ก็เกิน
ใบพัด
ปั่นคอขาด
ไป ไอ้นี่ก็เกินไป
เหรอทีมงานแล้วคอขาดไปแล้วเหรอ
ถ้าขนาดนั้นเนี่ยก็ไม่ควรมาโรงพยาบาลแล้วก็
ไปวัดดีกว่า
ไปวัดดีกว่าถ้าเกิดเขาจะหัวรับโดนอะนะ
โดนนิ้วนิดนึง
โดนนิ้วบาดเจ็บนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องบอกว่าเวลาที่เรามาเดินป่าเดินเขาหรือกิจกรรม
เหรอ
adventure อะไรก็แล้วแต่เนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ก็เรามาระวังกันแล้วกัน
อุ๊ย ชื่อโรงพยาบาลเท่มากเลยอะ
ทำไมจ๊ะ
โรงพยาบาลวันนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเกริงกระเวีย
เออ
นะฮะก็
ครับผม
ชมซีรีส์เกาหลีแบบพากย์ไทยฉ่ำๆด้วยนะคะคุ้มสุดๆ ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ลูกค้า True DTAC กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก
วันนี้ต้องบอกว่า
ไพเราะจังเลย
เราจะพาเอาเงินสนับสนุนน่ะจากสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย
ครับ
เอามาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เขาได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่เอา บริจาคให้ที่นี่เอามาสนับสนุนโรงพยาบาลที่นี่นะครับเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลชุมชนที่อยู่ห่างไกล
ครับ
จ้ะ
นะครับผม
ถูกต้องแล้วก็เผื่อสำหรับใครที่มาที่ ลำคลองงู
ครับผม
แล้วเกิดอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถมาหาคุณหมอที่ได้
ตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอนะครับที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเกริงกระเวียนะฮะคุณหมอครับวันนี้สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยนะครับก็มอบเงินสนับสนุน
ครับ
10,000 บาทนะครับผมครับ
เย้
ก็สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับแฟนรายการแล้วอยากจะสมทบทุนเพิ่มในการที่จะซื้อไม้เท้าขาวให้กับคนตาบอดนะครับได้เอามาใช้ชีวิตในโลกปกติชีวิตประจำวันทั่วไปหรือมาเดินทางท่องเที่ยวให้เขาใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นหรือว่าปลอดภัยมากยิ่งขึ้นก็สามารถร่วมสนับสนุนกันได้นะครับ
ชีวิตประจำวัน
ขอบคุณนะคุณหมอ
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพจากโมโนแม็กซ์ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True DTAC กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก